ตอนนี้คือคริสมี Final Walk แล้วนะคะ คนอื่นล่ะคะ ไป อ๋อเดี๋ยวนะคะน้องๆ กอดแม่น้องๆไว้ให้แน่นๆนะคะ อาทิตย์หน้า เหลือทีมละคนค่ะ น้องจะได้รู้ค่ะ ว่าแม่น้องจะฆ่าใครออก
คริส2 ปีติดแล้วนะ ที่ไม่ยอมทำหน้าที่ตัวเอง ต้องให้พี่กับบีคอยคัดเด็กคริสออก คัดออกอยู่เรื่อยๆ ให้เหลือแค่คนเดียว
ก็เดชาวูก็น่าจะจำได้สิคะ ว่าปีที่แล้วคริสสบายแค่ไหน
คนที่ไม่มีเลือกก็อย่างนี้แหละ
ก็เหลือแค่
เหมือนปีที่แล้วเหมือนกันเหลือคนเดียว
ไม่เป็นไรปล่อยเขาเถอะไป
พูดอะไรไม่รู้อะ คริสก็เหมือนปีที่แล้วเลย มีแค่หนึ่ง
ไม่ต้องสงสารคริสค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ สงสารตัวเองเถอะค่ะ อาทิตย์หน้าอย่าร้องไห้นะคะ
ฉันจะเลือกใครดี ฉันจะเลือกใครดี ฉันคิดไม่ออก อย่างเงี้ยคริสไม่มีค่ะ
เห็นด้วยค่ะบี คริสผิดอีกแล้ว